ตัดไปลูกหลานแล้ว
เสร็จสิ้น การชี้แจงนะครับผมทันที และสำหรับเพื่อนสื่อนะฮะทั้งหลายก็ มีโอกาสที่จะ สอบถามข้อมูลความเห็นเพิ่มเติมจาก คณะผู้แทนไทยอีกรอบหนึ่งประมาณ 5 ทุ่มนะครับผม ซึ่งทางคณะผู้แทนไทยก็จะโฟนอินเข้ามาที่ศูนย์ข่าว 5 ทุ่มวันนี้ครับผมก็ขอ รบกวนเวลาข้อมูลทางด้าน เชิงกฎหมายที่อาจจะ กล่าวเพิ่มเติมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ขอให้ประชาชนนะครับก็เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลและทีมต่อสู้คดีของไทยในคดีปราสาทพระวิหารได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็บ่ายวันค่ำคืนนี้นะครับ คือช่วงบ่ายของที่นู่นเนี่ยก็ตั้งใจฟังนะครับ ดูการแถลงครั้งสุดท้ายนะครับ โดยท่านทูตวีรชัย ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะจะเป็นคนแถลงปิดคดีนะครับ อยากฝากบอกทุกคนนะครับ อย่าตื่นตระหนกนะครับ การขึ้นศาลยุติธรรมนะฮะเป็นกระบวนการปกติ ไม่ใช่เรื่องของศัตรูหรือคู่อรินะครับ หากเรามีปัญหามีข้อขัดแย้ง ก็มีคนกลางในการเป็นอนุญาโตตุลาการฉันใดศาลโลกก็เป็นอนุญาโตตุลาการเป็นคนกลางที่คุยให้เพื่อนบ้านได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ฉะนั้นผลจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับ ไทยและกัมพูชาที่มีเขตแดนติดกัน 800 กิโลเมตรเนี่ยก็ต้องอยู่ร่วมกันแยกจากกันไม่ได้ ประชาชนตามชายแดนก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติครับ ก็เราต้อง ปรับทัศนคติของตัวเราในการที่อยู่ร่วมกันเพื่อพัฒนาไปสู่ประชาคมอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นเกตเวย์สู่อาเซียน ประเทศไทยต้องพร้อมที่จะเป็นผู้นำ ฉะนั้นขอให้ประชาชน ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการฟังการพิจารณาคดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมประเทศไทยนะครับ ท่านทำดีที่สุดแล้ว เสนอข้อมูลได้อย่างครบถ้วนทุกประเด็น ตามที่ท่านได้ทุ่มเทมาเป็นเวลากว่า 3 ปีครับ ขอบคุณครับ
คาดการณ์ไหมคะ
การขอเอกสารเพิ่มเติมนั้นเป็นสิทธิ์นะครับของผู้พิพากษาแต่ละรายที่จะขอนะครับ และคู่ความมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนะครับ ส่วนท่านจะเอาไปทำอะไร จะใช้เวลาขนาดไหนเป็นหลังจากการรับเอกสารหรือฟังข้อเท็จจริงถ้อยคำทั้งหลายแล้ว ก็โดยเฉลี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ก็อาจจะมีคำพิพากษาออกมาความเห็นแตกแยกก็จะมีข้อสังเกตเป็นคำเป็นของแต่ละท่านไปเหมือนกับลักษณะเดียวกับคำพิพากษาเมื่อปี 2505 นะครับ แต่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ขอย้อนไปตรงจุดที่ทางศาลนะคะขอให้เราได้ลงพิกัดนะคะ คือเห็นทราบมาว่าในช่วงระยะเวลาที่ศาล